ทุกคนก็ต้องลำบากแล้วก็ต้องหาทางดิ้นรนนะขออนุญาตให้น้องแจคูณหนึ่งร้อยเท่าครับ ตอนนี้ฮะตีสามห้าสิบก็ยังมีอีกอาชีพหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าตื่นกันตั้งแต่ตีหนึ่งบางคนเห็นเขาบอกว่าแทบจะไม่ได้นอนอะไรกันเลยนะ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะที่เขาบอกว่าต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำหามรุ่งจริงๆนี่ก็คืออาชีพรถพ่วงหรือที่ทุกคนรู้จักว่ารถพุ่มพวงรถเล่รถกับข้าวครับรถกับข้าวไปดูอาชีพนี้กันดีกว่านะว่าเขาสู้กันขนาดไหนเขาทำอะไรกันบ้าง วันนี้เราขอมาที่ตลาดยิ่งเจริญแล้วกันซึ่งจริงๆแล้วในทุกตลาดทั่วประเทศตลาดสดเนี่ยนะจะเจอกับพวกเขาเนี่ยแหละที่มากันตั้งแต่เช้ากันจริงๆเลยนะที่นี่มีรถเล่ที่มานี่กว่าครึ่งร้อยเลยนะนี่แค่ตลาดเดียวนะตลาดทั่วกรุงเทพหรือว่าทั่วประเทศไทยน่าจะรวมแล้วหลายพันคันนะเผลอๆเป็นหมื่นด้วยอาชีพนี้นะ ตื่นกันแต่เช้าเลยเนาะ ตื่นตั้งแต่ตีสอง
ว่าจะไปซ้อมเจ็ตสกีอยู่พี่เนี่ย
จะไปซ้อมเจ็ตสกีโอ้โหขายของก่อนขายของก่อนอันนี้ขับไปแถวไหนเนี่ย
พระรามเก้า
หมดไหมวันหนึ่งเนี่ย
หมดมั่งไม่หมดมั่งนะพี่
อ๋อ ตอนนี้ตอนนี้สภาพเศรษฐกิจเป็นไงบ้าง
เมื่อก่อนอ่า เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขาขายเขาก็ไม่ค่อยได้ต้นทุนมันจะเยอะลูกเมื่อก่อนแตงถุงละห้าสิบหกสิบคนเอามาก่อขายเขาก็ได้กำไรใช่ไหม
อืม เออ
ครึ่งต่อครึ่งอย่างเงี้ยบางทีอ่ะถุงละสองร้อยสี่ร้อยสามร้อยก็มี
อุ้ย จากห้าสิบหกสิบเป็นสองสามร้อยสี่ร้อย
ใช่เดี๋ยวนี้ ใช่ใช่เดี๋ยวนี้แพงมาก
โอ้โหอย่างของแม่ทำมานานแล้วทำมากี่ปีแล้ว
อุ้ยสิบกว่าปียี่สิบปีแล้วมั้ง
สิบกว่าปีแล้วเหรอมืออาชีพ
ใช่
ฝีมือล้วนๆเหรอ
ก็ก็พอได้อยู่ได้กินลูก
นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะดูหน้าตายังเด็กวัยรุ่นอยู่เลย สวัสดีครับทำอาชีพรถเล่อย่างเงี้ยมากี่ปีแล้วฮะ
สี่ปีค่ะพี่
ก่อนหน้านี้ทำอะไรอ่ะ
ก่อนหน้านี้หนูเป็นครูอัตราจ้างพี่
อ๋อนี่มาจากเป็นครูก่อนแล้วก็มาทำรถเล่นี่เลย
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาทำอาชีพนี้ได้
พอดีมาเจอแฟนนะคะพ่อแม่เขาทำอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อแล้วเราทำรถเล่นี่รายได้ดีไหม
ในช่วงสองปีแรกรายได้ดีค่ะพี่
เออเออ
พักหลังมาก็แย่หน่อยเศรษฐกิจไม่ดี
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วสองปีแรกนี่เราขายวันเท่าไหร่อ่ะ
ได้วันละสี่ห้าพันก็ยังได้พี่
โอ้สี่ห้าพันอืมพอหลังๆนี่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
จ้ะ ค่าเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่สามพันนิด นะคะ
อืมสามพันกว่าแล้วอาชีพเนี้ยตั้งแต่เช้ามาเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเราทำอะไรบ้างอืม
เราต้องตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งตีหนึ่งนี่คือเราถึงถึงตลาดประมาณตีหนึ่งสี่สิบหรือว่าตีสองห้าไม่เกินนี้ค่ะเพราะว่าเราจะจัดของไม่ทันถ้าเรามาสายกว่านี้
ตื่นตีหนึ่ง เออเออ เออ
ช่วงตีสองเราก็เริ่มเข้าตลาดแล้วค่ะ
ไปช็อปซื้อไอ้พวกเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะพวกนี้ค่ะ
เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะซื้ออะไรบ้างอะไรยังไงมีมีวิธีการยังไง
เราก็จะเช็คของที่รถแล้วค่ะวันนี้ขาดเหลืออะไรบ้างเราก็จะซื้อเพิ่มอันไหนขาดเราซื้อเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะหลักๆเลยก็จะมีประมาณนี้แหละพี่ที่เขาอ่ะกินกันทำนำไปประกอบอาหารนะคะ
ลูกค้าเราเป็นใครบ้าง
ลูกค้าส่วนมากจะเป็นคนงานก่อสร้างค่ะพี่ตามหมู่บ้านก็มีบ้างค่ะ มีไม่เยอะ
อ๋อจากเป็นครูแล้วเปลี่ยนมาเป็นอาชีพแบบนี้มันเรารู้สึกยังไงบ้างอะ
แรกๆก็รู้สึกแต่ว่าไม่ดีเท่าไหร่ค่ะคนก็มองเราเนาะเราจบมาตั้งสูง
อืม
ทำไมมาทำอาชีพตรงนี้แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจค่ะเพราะว่าเราก็รู้รายจ่ายของบ้านเราอะค่ะ
อ่า และอันนี้แพ็คเสร็จของแจนนี้จะไปขายวิ่งขายแถวไหนบ้าง
ขายไอ้รามคำแหงค่ะพี่
แถวรามคำแหง
รามคำ
อีกกี่นาทีเราต้องออกเนี่ย
ค่ะ ตีสี่ครึ่งไปหาตีห้านะพี่ต้องออกแล้ว
ตีสี่ครึ่งเนาะเดี๋ยวก็ต้องออกแล้วเอาไปดูกัน
จ้ะ
มีโซนเนื้อไก่กุ้งปลาหมู
หมู หมูกับเนื้อจะไม่ได้ใกล้กันเพราะว่าบางที่เขาขายในอิสลามอย่างเงี้ย อิสลามเขาก็ไม่ค่อยชอบ
อ๋อ อ๋ออ๋อต้องรู้ด้วยหมูกับเนื้อห้ามใกล้กันหมูวันหนึ่งใช้กี่กิโลเนี่ย
แล้วแต่วันครับ บางส่วนมากก็ไม่เกินไม่เกินสามสี่กิโล
อ๋อสามสี่กิโล
ขายกันไป
เนื้อก็สามสี่กิโล
อันไหนขายดีก็ เพิ่มอยู่
อ๋อ อันนี้ไปเล่ขายแถวไหนฮะ
แถวลำลูกกาคลองเจ็ด
ที่ขายก็เหมือนเหมือนกันนะส่วนมากจะเป็นผักเป็นปลา
ปลาร้าพวก
มีปลาร้าด้วยเหรอ
เนี่ยก็ไปด้านข้าง
อ่าปลาร้าตาส้มปล่อยมีเปล่า เอาปลาร้าตาส้มปล่อยยังไม่มีเหรอต้องขายแล้วอันนี้พี่เอามาด้วยฝากขายหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาเท่าไหร่ดี
เอาลังหนึ่งค่ะ
เอาลังหนึ่งเลยโอ้ยมีคนรับซื้อไปขายแล้วต้องบอกก่อนนะน้ำปลาร้าตาส้มปล่อยรถพุ่มพวงรถเล่หรือรถกับข้าวต่อจากนี้ไปนะมีน้ำปลาร้าตาส้มปล่อยขายแล้วนะทุกคน
น้ำปลาร้าตราส้มปล่อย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 อร่อยรวยรวยอร่อยรอยรอยรอย
เริ่มเสร็จกันแล้วนะเมื่อกี้รถนี่หลายสิบคันเลยนะครึ่งร้อยคันตอนนี้ทยอยแล้ว ออกบินออกไปทำมาค้าขายกันแต่เช้าแล้วนะฮะ อ่ะไป บรรยากาศตอนเช้านะเขาเตรียมของกันตั้งแต่กลางคืนขายตั้งแต่ฟ้ายังมืดอยู่จนถึงตอนเช้านี้นี่เราตามมาเรื่อยๆนะจนถึงในหมู่บ้านตามชุมชนต่างๆแล้วก็อันนี้เป็นไซต์งานนะไซต์งานก่อสร้างนะที่คนงานเขาก็จะทยอยกันมาที่นี่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปไซต์งานต่างๆอีกนะฮะแล้วก็จนกว่าจะสายๆนู่นเลยนะ อันนี้ก็มีเซ็นไว้ด้วย
มีเซ็น
ไหนดูดูดูหน่อยเขาก็จะมีเซ็นไว้นะนี่กี่บาทหกสิบบาทแปดสิบบาทโอ้โห อือหือนี่ติดไว้เยอะเลยนะคุณครูส่วนใหญ่นี่คนมาติดกันอย่างนี้นี่แล้วค่าใช้จ่ายเราพอไหมเนี่ย
ตังออกที่นี่เราเก็บมาจากที่นี่มาแล้วใช่ไหมเราก็ใช้ลงทุนต่อแล้วอีกที่หนึ่งก็ออกอย่างเงี้ยพี่
เออ อ่า
ก็จะหมุนเวียนกันไปอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นธุรกิจหมุนเงินแล้วกัน
ค่ะ
เอ่อไอ้คำที่บอกว่าซื้อมาขายไปเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นซื้อมาเงินสดแต่ขายไปเงินติดเนี่ยโอ้โหมาหนักเราอีก
หนักค่ะถ้าเดือนไหนที่ต้องจ่ายงวดรถไปอย่างเงี้ยก็สะดุดค่ะ
โอ้สะดุดเลยเหรอเคยแย่ที่สุดเป็นไงบ้าง
บางที สะดุด เคยแย่ที่สุดก็ไม่มีจ่ายงวดรถประมาณค้างไว้เขาเดือนหนึ่งอะค่ะพี่
โอ้ค้างเดือนหนึ่งเหรอ
ค้างเดือนหนึ่ง <chuckles> ขายข้องกลับ
โอ
กลับบ้านทีต้องนั่ง ร้องไห้กับแฟนทุกวันค่ะ
คนเรามีหนี้มีหนี้เยอะไหม
เยอะค่ะของตัวเองหลักๆก็จะเป็นค่าใช้จ่ายงวดรถนะคะพี่
เออ
รถยนต์แล้วก็รถมอไซค์ค่าห้อง
เออ เออ
แต่ถ้าเป็นของแม่ก็จะเป็นที่ เขายืมมาให้เราเรียนนะคะ
พี่เปิ้ลเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เลยอะเนาะอาชีพนี้มีหนี้หมดแหละแต่คนส่วนใหญ่ก็มีหนี้เราก็ต้องสู้กันไปเงินที่ได้มาเนี่ยส่วนใหญ่นอกจากดูแลตัวเราเองแล้วเราใช้อะไรอีก
ก็ส่งไปให้ที่บ้านด้วยถ้าที่บ้านขาดเหลือหรือไม่พอค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็ก็มีส่งด้วยอะค่ะ
เรามาดูกันว่าตัวเองมีความเพียรพยายามมีความขยันด้วยตัวเองแล้วเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าโชคของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่าลองเสี่ยงดูนะอ่า เป็นกำลังใจให้กับคนทำมาค้าขายหาเช้ากินค่ำเหมือนนกนะเนอะนกมันตื่นออกจากรังตั้งแต่เช้าเพื่อหาหนอนมาให้ลูกมันกินหาหนอนประทังชีวิตของตัวเองแต่นกมันดีอย่างหนึ่งตรงที่มันไม่มีหนี้แต่คนเนี่ยมันมีหนี้มันก็เลยต้องสู้เชื่อว่าอีกหลายอาชีพนะไม่ใช่เฉพาะอาชีพนี้นะทุกคนก็ต้องลำบากแล้วก็ต้องหาทางดิ้นรนนะเพื่อให้ตัวเองรอดและที่สำคัญตัวเองรอดไม่เท่าไหร่นะต้องดูคนข้างหลังอีกด้วยความพยายามเงี้ยถือเป็นอาหารอันโอชะของมิตรแท้ประกันภัยเลยดีกว่ามิตรแท้เราชอบมากแล้วก็ยินดีมากพร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้กับทุกคนคูณสองนะแต่วันนี้มิตรแท้ประกันภัยขออนุญาตให้น้องแจนคูณหนึ่งร้อยเท่าครับ สู้ๆนะเราถือว่าเราเป็นตัวอย่างแล้วกันที่เขากำลังท้อหมดแรงหมดความพยายามสู้ต่อไปนะรู้ว่าเหนื่อยอ่ะนะแต่ดูพวกนี้คนพวกนี้เขาไม่ยอมท้อ ที่สุดแล้วนะครับการพึ่งพาโชคลาภเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความอดทนฮะและความพยายามถึงจะพาเราไปสู่ความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้ได้มิตรแท้ประกันภัยก็จะขออยู่เคียงข้างทุกคนทุกความพยายามอย่างนี้ตลอดไปฮะ เวลาเขามาเซ็นของเราเนี่ยมันคุ้มไหม
แรกๆก็วัดดวงไปก่อนให้เขาเปิดไปเซ็นไปก่อน
อืม เคยมีไหมเซ็นแล้วหายไปเลย
มีครับ
แล้วเราทำไงอ่ะ
ทำยังไงไม่ได้ก็บางคนก็ได้ก็ตามโทรไปเขาก็ไม่ติดอย่างนี้
อืม
ก็ตัดทิ้งไปเลยไม่ได้เลย
ถือซะว่า
ทำบุญไป
<laughs>